คนวันนี้นะคะ เรานะก็ อุ๊บซี่ <laughs> ดูก่อนเนาะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาเที่ยว โรงพยาบาลนะคะที่พี่ปอแจกเนาะ ก็คือเพิ่งเจอเมื่อกี้ไงแล้วก็เลยเพิ่งทำคลิปไงก็เลยแบบเพิ่งไปดูมาแล้วก็เพิ่งทำคลิปนี้เลยนะคะ โอเคเดี๋ยวจะเป็นแบบหน้าตาไงเราไปดูกันเลยนะคะ เราอันนั้น ID แล้วนะจ๊ะเรา คือเรา จด ID เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคไปดูกันเลยเนาะ นี่ค่ะ ดูตามกันเลยนะคะเพราะว่าจะไม่ย้อนแล้วเนาะ6 3 1 6 2 4 9 5 8 6 3 1 7 0นะคะตกลง โอ้ยไม่มีอีก ห้องพิเศษโรงพยาบาลปอมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ โอเค นะคะก็ หน้าตาเป็น เช่นนี้นะคะ นี่นะคะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เนาะนะคะหน้าตามันก็จะแบบเป็น พอมี่ชาแนลนะคะก็ นี่เลยเป็นอย่างนี้เนาะ อือฮึ สวยเนาะ ว่าไปก็สวยนะคะ เนี่ยไม่สวยก็ไม่ได้แล้วเนี่ยสวยจะตาย นะเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันนะคะ นี่เลยนะ นี่เลย มันแบบ กลุ่มดอกไม้อย่างนี้ใช่ไหม สวยสวย ดีใช้ได้ใช้ได้ บอกเลยว่าดี บอกเลยว่าดี ปอมมี่ชาแนล9หลังจากที่มี8ห้องใช่ไหม เนี่ย8 9โอ้โหสวย นี่เลย ตู้ดู <laughs> สวย ไอเนี่ยพี่ปอจะทำละครสั้นด้วยไงพี่ปอทำละครสั้นมาแล้ว เนี่ยไอเนี่ยคือพี่ปอทำละครสั้นมาแล้วนะคะ ID ก็ไปดูเลยนะคะ ก็นี่ค่ะ ID ก็นี่เลยเนาะ ย้ำเลยนะคะว่าทุกคนต้องไปดูนะคะทำละครสั้นนี้ก็คือได้เลยเนาะ นะคะ สวย เป็นกลุ่มดอกไม้อย่างเงี้ยต้นไม้อย่างเงี้ยซากุระซากุระโอ้โหสวยมาก ก็ต้องบอกเลยนะว่าสวยยอมรับ แต่มีบางอย่างคือดูดิมันเป็นแบบเนี้ยอ่ะฮะ มันอาจกินที่ไปนิดนึงกินที่ทั้งสองที่ไปนิดนึงนะคะแต่ก็สวย นะคะเพราะว่า เนี่ยการตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยของเขานะคะก็จะสวยแบบ ปกติเลยนะคะ พี่ปอก็สร้างสวยคือพี่ปอพอ พี่ปอแจกอะไรอะเราเอาหมดเลย นะคะ พี่ปอจะแบบ แจกอะไรอะ เราอะ ก็จะเอาหมดเลยนะคะ ค่ะเราเอาหมดเลย <laughs> คือ ที่ยากอะมันน่าจะเป็นแบบ ประตูนะคะ นี่ ที่ยากน่าจะเป็นประตูตรงนี้เพราะว่ามันต้องสร้างไม่ค่อยนานหรอกแต่ว่ามันเป็นแบบสีชมพูขอบๆตรงเนี้ย มันสวยไงแบบเวลาทำนานมันก็ต้องตกแต่งด้วยไงอันเนี้ยมันง่ายๆเลยเพราะว่าสร้างนิดเดียวไม่ต้องทำอะไรมาก ต้นไม้เนี่ยก็ สวยนะคะ นี่นะคะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าถ้าเกิดว่า เรื่องแบบทำละครสั้นอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ว่าอะไรนะเพราะว่า เราทำละครสั้น คน ต้องคำนึงถึง ผู้สร้างด้วยนะคะเผื่อต้องไปต่อตรงต่อเติมอะไรอย่างนี้ นะคะพี่ปอก็ให้เซฟด้วยเนาะ นี่นะคะพี่ปอก็ให้เซฟด้วยนะคะ นี่นะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่นะคะโชว์ตรงนี้เลยนะคะจะเป็นตรงนี้ กดไปที่เมนูเลยนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ โอเคค่ะ กดไปที่ ทุกคนนะคะ จะต้องกดไปที่ ทุกคนนะจะต้องกดไปที่ เมนู กดไปที่เมนูตรงนี้นะคะ ใกล้ๆกับ Raider นะคะ ก็ Chara Edit นะคะ ก็จะหน้าตาอย่างนี้ นะคะ สามารถทำละครสั้นได้นะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรเหมาะกับ ข้อจู นี่นะคะ คนกดไปที่ โอ้ย กดไปที่ นี่นะคะ ก็จะเป็นเมนู กดไปที่ อะไรคะ กดไปที่ Chara Edit กดไปที่ Chara Edit เลยนะคะ มันก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ นะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้เลย ทุกคนคะสามารถเซฟได้นะคะ นี่นะคะทุกคนจะเจอกับเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคน ทุกคนนะคะจะต้องดูไปที่ ทุกคนนะคะจะต้องดูที่ ตรงนี้เลยนะคะที่กาเอาไว้นะคะ ก็ทุกคนนะคะก็จะเจอแบบ อะไรอะทุกคนนะคะก็จะเจอเป็นอย่างนี้ใช่ไหมนะคะ ก็ทุกคนเนี่ยถ้าเกิดว่ามีสิ่งของอยู่นะคะ สามารถเซฟได้ เซฟตรงไหน นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็นี่เลย เป็นรีสอร์ทหรือว่าเซฟ 26 27 นะ สามารถกดไปแล้วก็เซฟไปนะคะ ถ้ามีตรงนี้ ถ้ามีตรงนี้นะคะ ก็ดูได้เลย สามารถเซฟได้เลยนะคะ นั่นนะคะ ก็สามารถเซฟได้เลยว้าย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 าสามารถเซฟได้นะคะ คลิปนี้นะคะ ก็จบลงไปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย